ครับตลอดเขาใหญ่กันต่อนะครับ คู่เลิฟพาหนุ่มหยวนขี่จักรยานปั่นริมป่าเขาใหญ่ <laughs> สนุกกันเลยทีเดียว โดยมีพี่หนึ่งกับลุงไรเนี่ยนะครับนำทางครับช่วงหน้าฝนเนี่ยคุณผู้ชมครับแม่พื้นป่าเนี่ยเขียวขจีจริงๆ สูดลมหายใจไปแล้วมันสดชื่นที่สุด
อันนี้กำลังเหมาะนะพี่หนึ่งนะฝนไม่แฉะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังเที่ยวเล่นได้
ได้เลย
นี่
สบาย
พี่หนึ่งคะ
ขี่ค่ะ
พี่หนึ่งกับลุงไรนี่ใครเป็นคนทำรูทนะพี่หนึ่งเป็นคนทำ
พี่ทำงานอยู่แถวนี้ค่ะแล้วพี่ก็เครียดมากเลยวันหนึ่งแล้วพี่ก็เลยเดินมาเจอตรงนี้ก็เลยอยากจะแนะนำสถานที่ใหม่ๆให้คนมาเข้ามาขี่จักรยานแล้วเนี่ยร่มรื่นใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่อุทยานอุทยานเนี่ยเราต้องขึ้นข้างบนแต่ตรงนี้ก็คือแนวเขาใหญ่ที่ใครๆก็เข้ามาได้
ครับผม โอ้
ใช่
ปั่นจักรยานใช
เสียงมีเสียงป่านะ
่
เสียงนกเสียง
นะลุงนะลุงนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ลุง
ลุงไรลุง
มี
มีนกมีเสือมีไหมฮะมีไหม
ไรลุง
มีครับ
มีเสือด้วยเหรองั้นผมขอไปก่อนแล้วกัน
จะมีพวกสัตว์ ผู้ล่าผู้เมียพวกสมมติพวกเม่นพวกอะไรที่มัน
ยังมีอยู่
โอ้ย
ครับ
ไหมลุงไร
มีอยู่เหรอ
มีอยู่ครับเป็นแนวเขตของเขาใหญ่
ลุงไรเนี่ยแกเป็นคนเขาใหญ่แต่กำเนิดเกิดที่นี่เคยแก้ผ้าวิ่งเล่นแถวนี้มาก่อนนะครับที่นี่เนี่ยแกรู้ดีว่าเต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมายว้ายซึ่งในชีวิตนี้นั้นลุงไรเนี่ยแกเคยปะทะแบบว่าเจอเสือระยะ5 เมตรมาแล้ว
ครั้งแรกผมเจอกวางแม่ลูกมันข้ามถนนไปก็เจอมันเดินตามกวางแม่
เจอเสือ
ครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยประมาณสัก
ใหญ่ขนาดไหน
5-6 ศอกครับ ผมก็แตะเบรกเอ๊ะมันก็หยุดหยุดแล้วก็มองหน้าผมก็ไม่รู้จะทำไงมอไซค์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าผมก็ใจจ้องมันอย่างเดียว ไม่กระพริบตาเลย
เขาจ้องเราเหมือนอาหารเขา
อ๋อ
มันก็จ้องเราก็จ้อง <laughs> พอดีถ้ามันพุ่งมาผมก็คงจะเอารถเป็นที่กำบังอ่ะ
น้ำลายยืดเลยของเขา ห่างกันกี่เมตร
ครับผม
ห่างกันประมาณสัก5 เมตร
โอ้ไกลมากเลย
ออกโค้งมาครับจ้าเอ๋
ไอ้เจอ
จ้าเอ๋เลย
เลยครับก็เราก็จ้องมันก็จ้องเพราะ <laughs> เรารถมันลงเขา
เออ
แล้วก็กระโจนขึ้นป่าไปผมก็โอ้โหโล่งเลย
อ๋อเขาว่ามองเสร็จแล้ว
<laughs> โล่งเลย
โอ้โหเสือก็ผ่านมาแล้ว ลุงไรนี่เจ๋งจริงๆนะครับจำไว้นะเวลาเจอสัตว์ป่าเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือสติครับดีที่สุด
โอ้ลุงไรลุงไร
เฮ้ย
ลุงไร
เจ้าที่เขาเจ้าที่สัตว์ใหญ่นี่เขาใหญ่ก็คือช้างเนี่ยมันใหญ่กว่าเขา
ครับเรียกเจ้าที่
ก็ต้องดูถ้าครับมันมานี่มันไม่ค่อยกลัวพวกนี้
ลุงไรถ้าในกรณีที่เราเจอกันแบบนี้เราทำไง
เออ ทำไงอ่ะเจอสัตว์ใหญ่ทำไงอ่ะ
เราต้องดูเขาก่อนครับว่ามันหูมันผึ่งไหมมันจะชาร์จเราไหม
ว่า
ถ้า
ยังไงอะหูมันผึ่งคือดู
มันหูมันตั้งครับมันป้องกัน
อ๋อหูมัน
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
มันรับ
อันนี้เขาสะบัดเล่นอยู่
แต่นี่ใจเดี๋ยวนี้เขากำลังกินอยู่กินดู
กินอาหาร
แสดงว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเราหรือเปล่าฮะหรือว่าไม่ใช่
พวกนี้ ไม่ยุ่งครับเป็นตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ามันพอตัว
ครับ ครับ
มันจะหากินตัวเดียวแยกกลุ่มแยกโขงครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดอยู่เป็นกลุ่มอันตราย
อยู่เป็นกลุ่มนี้ก็มันตัวเล็กตัวน้อยเป็นครอบครัวครับแต่มันก็ช่วยกันเองแต่พวกนี้มันมาตัวเดียวอย่างนี้มันก็พอตัวอยู่แต่ว่ามันฟังเราพูดนะมัน
ยูเทิร์นขี่อีกทางนึงหรือขี่ผ่านได้
ก็ต้องดูถ้ามันหลีกทางให้เราก็ไปได้ถ้าเห็นเรามารถใหญ่อย่างนี้ถ้าได้เห็นอย่างนี้ครับเราก็อย่าไปดับเครื่องรถถ้ากลางคืนเนี่ยต้องเปิดไฟหรี่ไว้ไปบีบแต่จะไปดับเครื่อง
เดี๋ยวเขาตกใจ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ถ้ามันตกใจเสียงดังนี่มันจะ
ไป
ชาร์จเราได้นะ
ดูได้ทางเขากำลังตบยุงนะเราน่าจะขี่ผ่านได้ไปแม่
จำไว้นะครับคุณผู้ชมเวลาเจอสัตว์ป่าเนี่ยเราต้องมีสติที่สุดนะครับลุงบอก
ว้ายพี่หนึ่งถ้าเราเจออย่างนี้ทำไงอะ
พี่หนึ่งผมจะกระโดดข้ามเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
BMX BMX
จอดหน่อยจอดหน่อยจอดหน่อย
อ๋อ
ไป เราต้อง
เราก็คงจะต้องช่วยกัน
อ๋อ
มีอยู่สองอย่างเอาไม้ออกหรือเอาจักรยานข้ามไป เอาไงดี
เพื่อ ความผู้ชายนะเดี๋ยวผมจะยกไม้ออกให้มาลุงช่วยกัน
โอ้โห บ๊อบบี้ใช้ลุงไรเลยเหรอ
มา ผู้หญิงเราก็ ต้องช่วยเหมือนกันมา ไปข้างหลังเอาหนึ่งสองสาม
สอง
ไม่เป็นไรผมจัดการอันนี้นะ
ระวังขาครับ
ไว้ถอย
โอ้โหโอ้โหแมนมากพี่บ๊อบบี้ความจริงเรายกจักรยานของเราไปเฉพาะพวกเราเองก็ได้
ง่ายกว่าไหม
ใช่ใช่ไหมพี่หนึ่ง
เราทำเพื่อให้รถ
ใช่
คันอื่นหรือ
ไปลุงไร
ไปขี่ต่อ
เราจะเจออะไรอีกไหมอะ
ผ่านช้างมาได้อย่างปลอดภัยสุดยอดเลยครับซึ่งเส้นทางนี้ทั้งหมดเนี่ยยาวแค่5 กิโลเมตรนะครับจึงเหมาะมากสำหรับบรรดานักปั่นแข้งเหล็กทั้งหลายที่รักการผจญภัยต้องการคนนำทางติดต่อผ่านมาที่พี่หนึ่งกับลุงไรเขาได้เลยนะครับสองคนนี้ช่วยได้ โอ้โหคิดว่าแค่นี้คู่เลิฟกับพี่หยวนคงได้ผจญภัยกันพอแล้วละมั้งงั้นก่อนจบทริปเขาใหญ่นะครับเราแวะหาอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยมัมก่อนกลับบ้านดีไหมครับบอกมาเดี๋ยวนี้ใครหิว
จัดให้น้องหยวนโดยเฉพาะเลยนะคะ
โอ้โหสุดยอด
ก่อนกลับกรุงเทพค่ะร้านข้าวหมกไฮโซค่ะ
โอ้โหเหมาะกับคนโลโซผม
เติมพลังอย่างเดียว
เติมพลังมาเลย
อาหารนะคะเป็นอาหารที่คุ้นตาค่ะอันนี้คือ
สลัดแขก
สลัดแขกค่ะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษว่า
อันนี้ oxtail soup แล้วมา
ซุปหางวัว
หางวัว
อันนี้ซาโมซา
อาราปา
อันนี้
มัสมั่น
กา
มัสมั่นไก่ค่ะ
มัสมั่นไก่
โรตี
โรตีพี่บ๊อบบี้ชอบ
มีทั้งแป้งโรตีและแป้งนานด้วย
อันนี้คือข้าวหมกแต่ว่าเสิร์ฟเป็นปลา
เป็นปลาโอ้โหรักสุขภาพไงเฮ้ยได้เลยเนี่ย
ได้ปลาทั้งตัวเลยนะ ไม่ค่อยเห็นปลาปกติเป็นจะใกล้น่อง
ข้าวหมก
นิด
นึง
ไก่
เดียวนิดเดียวแต่นี่เขามาโอ้โหมาทั้งตัวเลย
นิดเดียวหน้าอกอันนึง
ไม่ใช่แค่ทั้งตัวนะคะข้าวหมกไก่ที่นี่เขาไม่ได้เสิร์ฟเป็นกระจุ่มกระจิ๋มนะคะ
ไม่เอา
ครับ
เขามาเป็นชามอย่างนี้เลย
โอ้อาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค
สไป
ือถาดใหญ่นะอันนี้ทานได้5 คน 6 คนครับ
เปิดมาปั๊บโอ้โห
โอ้โห บะอึ้งเลยบะอึ้งเลย
นี่
มันใหญ่มากค่ะ
นี่ดูว่าใหญ่ขนาดไหนนี่คือจานที่เรา
ช่างมัน
เทียบกับจานได้เลย
ใช้ทานข้าวแล้วนะครับใหญ่มากอ่ะ
ช่างมัน5 โลได้นะ
อุ้ยหนักหนัก
น่าจะเกินนะ
มีใครทานคนเดียวไหมครับ
ข้าวหมกยักษ์จานนี้คุณผู้ชมจานละ980 บาทโอ้โห มีทั้งหมกไก่และหมกแกะนะครับ <laughs> ที่ต้องสั่งจากออสเตรเลียเลยทีเดียวนะครับจานนี้บอกเลยนะคนเดียวเอาไม่อยู่ต้อง 4-5 คนเนี่ยถึงจะหมด
เนื้อนี่ร่อนเลยร่อนออกจากกระดูกเลย
คืออย่างนี้เรียกว่า ข้าวหมกแกะและแกะต้มแล้วมีข้าวหมกแกะย่างด้วย
อ๋อมีแกะต้มและแกะย่างด้วย
ปกติแกะ
แกงมันน้ำสดชื่นเลยอ่ะสดสดแบบดื่มเลยอ่ะ
แต่ข้าวเนี่ยนะฮะเรา สูตรของเราเนี่ยมันสูตรตะวันออกกลางไม่ใช่สูตรอินเดียปากี
อ๋อ
ตะวันออกกลาง
อันนี้เป็นสูตรของทางกลุ่มอาหรับเขาเรียกกัปซ่า
แสดงว่าชาวอาหรับเขาจะทานร่วนๆแบบนี้
ถ้า แบบนี้ อย่างกัปซ่าเนี่ยผมจะใช้หอมใหญ่มะเขือเทศและเครื่องแกง ที่ทำเป็นแกงสำหรับเฉพาะไอ้ ข้าวหมกเนี่ย
ครับ
แต่ทางอินเดียปากีเนี่ยเขาจะต้องมีหอมมีกระเทียมมีขิงมีพริก แต่ของเราไม่มี
จะออกนุ่มกว่า
นุ่มกว่า
นุ่มแล้วก็แล้วไม่มี
นุ่มจะนุ่ม
ร่วนใช่ไม่มีกลิ่นเครื่องแกงเลย
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
หอม
ใช้มือเลยนะ
นี่มากกว่า5 คนมั้งครับผมว่า
เกินค่ะเกินค่ะ
ถ้าคนอาหรับนะถาดนี้ก็กินแค่2 คน
โอ้
จริงฮะ
อันนี้ก็อร่อยค่ะอาค่ะ ทานกับโรตีเข้ากันมาก
ทำไมต้องเสิร์ฟปลาตัวเดียวหรอ
นี่ปลากระพงเนี่ยเราจะมาตัดก็ไม่รู้ว่าไอ้ข้างหัวเนี่ยจะตัดขายยังไงเอาทั้งตัวเลย3
มันจะตัดขายยังไง
ตัวโลฮะ
อ๋อเขาเลยตัดให้อย่างนี้เลย
แสดงว่า 1 โลอาขายได้แค่3 จานเท่านั้นเองคุณผู้ชมแวะมานะคนที่ไม่ทานเนื้อทานแกะทาน
3 จานเท่านั้นแหละฮะ
ก็มาได้
มีปลา
มาทานปลาใช่มีให้เลือก
ได้เลย
ร้านนี้นะคุณผู้ชมครับเขารู้จักกันดีโด่งดังในนามว่าข้าวหมกไฮโซ แต่ชื่อร้านดั้งเดิมเขาคือนาคนาวานะครับแหมชื่อยังกับละคร confirm ว่าใหญ่จริง big จริงอร่อยจริงกินคนเดียวไม่หมดเด็ดขาด
เป็นยังไงบ้างคะ1 วันกับคู่เลิฟ
มีความสุขมากสนุกมากแล้วไปได้หลายที่เยอะมากเพราะมาเขาใหญ่ไม่รู้เรื่องแต่วันนี้เราไปเนี่ยทริปไม่เหมือนใครเลยแล้วไปในที่ที่แปลกๆดีๆ
ชอบไหม นิ่งๆแบบธรรมชาติ
ขอบคุณพี่ยนต์มากค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
นะครับขอบคุณนะ
ครับครับ
ฝากคิดถึงคุณแม่
ครับ ได้เลย
รวมทั้งคุณแม่ท็อปด้วย
นะ
ได้เลยครับ
ฝากกราบด้วยนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณที่คุณผู้ชมติดตามชมเรานะคะ
ครับ
อาทิตย์หน้าว่าเราสองคนผัวเมียจะพาใครไปเที่ยวติดตามได้จะไปกินที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนต้องรายการคู่เลิฟตลอนทัวร์สวัสดีค่ะ
คู่เลิฟตลอดทัวร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินต่อกินต่อ ผมก็พยายามสอนแบบก็แบบนี้ตลอดเลยนะ พลิกมองมุม
โอ้โหพลิกมองมุมพลิกมองมุม
ไม่ใช่เป็นปัญหา
ขอบคุณนะขอบคุณนะ